ให้จุ๊ปฟรีเลยไม่ต้องหยดหรอกจริงๆให้จุ๊ปฟรีเลยไม่ต้องหยดหรอกจริง
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
แกล้งคนครับ
วันนี้เราจะมาไอ้นี่ วันนี้เราจะมา flip ขวด
เออใช่
flip ขวด challenge นะใช่ไหม โอเค
เชื่อ
กติกาก็คือเดี๋ยวเราจะไปท้าคนใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้ามะขาม
ใช่ครับ
ถ้าเราอ่ะถ้า flip ได้10ทีจะขอจุ๊บใช่ไหม แต่ถ้าเขาอ่ะ flip ได้5ที2ทีแล้วแต่คน
5 ที 2 ที
จะได้100 บาท
ขึ้นไปก็ได้เลย
ได้100 บาทใช่ไหม
100 บาท ครับผม
โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลย น้องครับน้องครับผม ถามหน่อยครับผมสะดวกเล่นเกมด้วยไหมครับผม flip ขวดครับผม เงินรางวัล100ครับผม สะดวกเล่นเกมได้ไหม flip ขวดเงินรางวัล100 เล่นอะไร flip ขวด10ที เนี่ยเดี๋ยวน้องก็จะ flip 10ทีนะถ้าน้องได้10ทีอ่ะ น้องได้10ทีอ่ะจะขอจุ๊บทีนึง แต่ถ้าน้องได้5ทีต่อกันอ่ะได้100เล่นสนุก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 สนุกโอเคมาถามก่อนมาถามก่อนนะมาถามก่อนเลย
ก่อนครับ ก่อน ก่อนเนี่ย
ไม่ได้แล้ว ไม่ได้แล้วแป๊กแล้ว ตาพี่เขา เอ้ยไม่ได้ครับ ขอบคุณครับน้องเอาไหม ขอบคุณครับ ฮะ สะดวกเล่นเกมไหมครับผมเล่นเกม flip ขวดชิงเงินรางวัล100 บาทครับสนุกสนุกไหมให้น้องไหมให้น้องไหมให้น้องไหมครับ น้องเล่นเกมไหมเล่นเกมไหมคะ เล่นเกมไหม นี่พี่ถ้าพี่ได้10 ครั้งต่อติดต่อกันพี่เขาจะได้จุ๊บน้องทีหนึ่งแต่ถ้าน้องได้1ทีน้องได้100อ้าวเอาเลย1ทีพอ1ทีพอให้พี่ก่อนให้พี่ก่อนให้พี่ก่อน
เอา
แป๊กแล้วไม่ได้ <laughs> เอาให้น้องมาให้น้อง
ไปแล้ว
วิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วครับ
ไปแล้วไปแล้ว
นะครับ สะดวกเล่นเกมสัก1 นาทีได้ไหม flip ขวด flip ขวดสนุกสนุกถ้าได้2ทีต่อกันได้100ถ้าน้องเขาได้10ทีต่อกัน ขอจุ๊บทีหนึ่ง ครับเริ่มก่อนเลย
พี่เหรอ
<laughs> ไม่ได้แล้วเอาให้พี่เขา เท่าไหร่นะพี่บอกเท่าไหร่นะ2ที2ทีต่อกันนะ
เนี่ยโยนแล้วก็ปัด
อุ้ย อีกทีเดียว เฮ้ยไม่ได้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ มาเล่นเกมสะดวกเล่นเกมกับน้องนิดนึงได้ไหมสนุกสนุก ชิงเงินรางวัล100 flip ขวด flip ขวด2ทีติดต่อกันได้100ถ้าน้องได้10ทีติดกันเนี่ยขอจุ๊บทีหนึ่ง จุ๊บง่ายๆจุ๊บง่ายๆเอาละ เอามาครับเอาเลย10ครั้งนะ หนึ่ง ไม่ได้แล้ว อ้าวนี่พี่คนนี้เลย
ขวด
โอ้ย
โดนแน่โดนแน่
เล่นเล่น เอ้ย โอเคครับขอบคุณมาก สวัสดีครับ ขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับผม Flip Bottle Challenge นะผมก็คือว่าถ้าชนะจะได้100 <laughs> คนละทีนะครับผมก็คือน้องถ้าน้องได้หนึ่งทีจะขอจุ๊บถ้าพี่ได้ทีหนึ่งจะได้100เอาคนละทีนะครับผมเอาน้องเริ่มก่อนเลย ว้ายไม่ได้ เอาพี่บ้างตามพี่บ้าง
เอาละนี่ วัดดวงเลย โตแล้วก็ปัด
เออ ไม่ได้โอเคครับขอบคุณครับ เอาแก้ตัวเอาแก้ตัวเอาแก้ตัว เอาแก้ตัวคนละทีนะ ขอพี่กัน โอ้ โอเคครับขอบคุณครับ โทษนะครับ ขอเล่นเกมหน่อยได้ไหมครับผม Flip Battle Challenge ครับได้รางวัล100
เล่นเกมหน่อยชนะได้เกมได้ตังค์100
ใครชนะน้องได้100คนละครั้งถ้าน้องได้ครั้งหนึ่งใช่คนละครั้ง
ตั้งขวดใช่ไหมพี่ อ๋อ
ถ้าน้องชนะได้100ถ้าน้องได้ครั้งหนึ่งได้จุ๊บทีหนึ่ง
ให้จุ๊บพี่นะ
โอ้ จุ๊บเลยจุ๊บเลย
ยังไงไม่เข้าใจถ้าเกิดหนูชนะหนูได้ 100ถ้าหนูแพ้
ได้ 100 ถ้าหนูไม่ก็ไม่ได้อะไรไงแต่ถ้าน้องได้ทีหนึ่งก็ได้จุ๊บไงอ่ะน้องทำก่อนอ่ะน้องทำก่อน
ให้น้อง พี่ไม่รู้ทำยังไงหนูทำให้พี่ดูก่อน
อ่ะ ทำให้เขาดูก่อนอ่ะซ้อมก่อนซ้อมก่อน อ่ะ เอาจริงนะ
โยนให้ตั้งเหรอ
เดี๋ยวให้ตั้ง
พี่ขอซ้อมก่อน
เอาซ้อมก่อนซ้อมก่อน
นั่งยองยอง
<laughs> เอาจริงนะโอเคครับ นั่งยองๆสินั่งยองๆดิ
ให้จุ๊บฟรีเลยไม่ต้องหยดหรอกจริงๆให้จุ๊บฟรีเลยไม่ต้องหยดหรอกจริง
เอ้ย
ๆตามพี่อยู่หน้า
ตามพี่บ้าง
ได้กระโปรงนี่ไงตั้งเข่าไง
เบาๆย่อน
อ้า ได้ทั้งจุ๊บได้ทั้งร้อยเอาให้น้องจุ๊บก่อนให้น้องจุ๊บก่อน
ทำไม
ให้น้องจุ๊บก่อนให้น้องจุ๊บก่อน
ได้เลยอ่ะ
น้องจุ๊บก่อน
ได้เลยอ่ะ
จุ๊บเบาๆจุ๊บเบาๆจุ๊บเบาๆ แล้ว พี่ก็ยังไม่อายเลยขอบคุณนะครับผมได้รางวัลนะผู้ชนะโอเคครับขอบคุณครับ นี่ครับคนได้จุ๊บแต่ไม่ยอมจุ๊บครับ สัมภาษณ์หน่อยทำไมไม่ยอมจุ๊บพี่ พี่อุตส่าห์ให้จุ๊บแล้วไม่ยอมให้จุ๊บ
แดง
ถ้าเราอ่ะฟลิปได้10ทีจะขอจุ๊บใช่ไหม ครับคลิปนี้ก็ ลาไปก่อนนะครับผม กับความ พ่ายแพ้ <laughs> กับความพ่ายแพ้สาวให้จุ๊บแต่ไม่ยอมจุ๊บ <laughs> ไปก่อนนะครับ
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์ โชว์หมัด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 หน่อย